สวัสดีครับสาแนกัน อี พี นี้ครับอยู่ที่สนามยิงปืนไซน้อยฮะพลาดไม่ได้กับเขาเรียกว่า challenge ของชาว gun ทั้งหลายที่ท้าผมมามีช่องพ่อบ้านหน้าหนวดแล้วก็พี่เบียร์ครับพี่เบียร์เป็นรุ่นพี่ผมในวงการยิงปืนที่ยิงลูกซองมาด้วยกัน challenge คืออันนี้ challenge เกี่ยวกับการยิงเพจเหล็กระยะ สิบห้า เมตร กระสุน ห้า นัดนะฮะ ใช้เพจเหล็ก สี่ เพจระยะเนี่ย ที่เรายิงกันง่ายๆเนี่ยสิบห้า เมตรคิดว่าแบบยังไงก็โดนพ่อบ้านหน้าหนวดใช้สองนิ้วยิงนะฮะแล้วก็ พี่เบียร์พี่เบียร์ใช้สามหกห้าถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมจำไม่ค่อยได้ นี่เลย ผมหาเล็กเล็กกว่านี้เล็กกว่าพี่สองคนมาแล้วครับ หกจุดสามห้า ครับมี Baretta ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เบลนิ่งฮะ เล็กกว่านี้มีอีกไหมมีใครขิงเล็กกว่านี้ครับ นี่คลิปนี้นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าทำไมผมต้องมาทำ challenge เนี่ยมาทำ อี พี นี้ขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูช่างภาพช่างภาพมาดูนี่มาดูนี่ช่างภาพอ่ะ นี่เลย นี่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  อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เดี๋ยวผมผมเริ่มจากอาจารย์เบียร์ก่อนนี่
ท้า แบงค์
นี่
ช่อง เอ่อ สาระแนกัน
อ่านี่เริ่มเริ่มจากพี่เบียร์ เสร็จปุ๊บนี่มีพ่อบ้านหน้าหนวดนี่นี่เดี๋ยวดูพ่อบ้านหน้าหนวดนี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อ challenge นะครับ ตรงนี้ใครดีนะ
นี่แต่
นึกถึงคนเดียวนะ คนที่รูปร่างใหญ่ๆหน่อยหน้าดุๆหน่อย มาดกวนๆนะครับ ครับ อืมนึกถึงช่องสาระแนกันเลยนะครับ โอ้ พี่แบงค์พี่แบงค์
เอ๊เริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ครับเริ่มจากตรงนี้ โดยที่ นี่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 ผมจะใช้เจ้า Baretta ตัวนี้นะฮะคือจริงๆแล้วอ่ะผมอยากใช้ baby ปืนตัวนี้แต่คือแบบผมทดสอบยิงแล้วคือมันป้อนลูกเข้าไปไม่ smooth ด้วยความที่เดี๋ยวจะหาว่าเราตัดต่อ long shot เลยนี่ถ่ายตั้งแต่เปิดยันยิงเลย สั้นๆเดี๋ยวผมยิงให้ดูระยะสิบห้าเมตรครับกับ หกจุดสามห้า Baretta ตัวนี้ Baretta ตัวนี้ต้องหยอดล่อลูกนี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเราต้องล่อเขาไปหนึ่งนัดก่อนนะครับปั๊บ นี่ ปั๊บนี่แล้วนัดแรกอ่ะเราสามารถยิงได้เลยมานะครับอันนี้ระยะสิบห้าเมตรนะฮะผมผมผมวัดมาแล้ว กับเจ้าปืนลำกล้องเท่าไหร่เนี่ยกระจิ้วลิ้วหนึ่ง ผมยิงมือเดียวเนี่ยโดนมันไม่รู้เนี่ยโอ้ลืมลืมง้างนกลืมไป มันต้องล่อก่อน โอ้โหยิงโคตรยากเลย เรียบร้อยเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยเลย รวมทำบุญไปแล้ว ไม่น่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวปืนเคลียร์ครับปืนเคลียร์เคลียร์ปืนก่อน โอ้โห สี่เพจ ห้านัด โดนไปเพจเดียว เรียบร้อยเลย เฮ้ย นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อ challenge นี้นะครับอ่ะน้องสาวผมแล้วกัน น้องน้ำอิง ขอ challenge นี้ร่วมทำบุญด้วยกันไปหาปืนไม่รู้ว่าขนาดอะไรก็ได้ ที่มันสูสีกับพี่นะ แล้วก็ challenge กลุ่มพี่ๆน้องๆ Gun and Law เห็น อี พี นี้ มาร่วมสนุกด้วยกันทำบุญด้วยกันเดี๋ยว ท้าย อี พี ผมกดโอนแล้วก็ส่งสลิปไปให้ว่าผมร่วมทำบุญเท่าไหร่กับที่ไหนนะฮะเป็นหลักฐานก็ยอมรับอะเราอยากทำบุญนะเอาตรงนะถ้ายิงยิงโดนก็เหมือนชาวบ้านเขาดิใช่ไหม ปิด อี พี แค่นี้ครับบ๊ายบาย